สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะและอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังแล้วก็ทุก Subscribe นะคะที่ ให้กำลังใจอาจารย์นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ค่ะดวงนี้เป็นดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2563 อาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วถึงจะแยกเป็นนะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นดวงของชาวราศีกันย์สถานการณ์ความสัมพันธ์ความรู้สึก ส่วนฝั่งนี้เป็นดวงคนรักของชาวกันนะคะและก็เป็นสถานการณ์ความรักที่อาจจะบอกมีปัญหาอยู่นั่นแหละค่ะนะคะแล้วก็ความรักที่ไม่ชัดเจนนะประมาณนี้แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงลีลาชีวิตรักในปักนี้นะคะ ไพ่พลังงานใบแรกของชาวกันนะคะขึ้นไพ่อัศวินดาบ Knight of Swords นะคะขยายด้วยไพ่ The World The Fool 9ถ้วย Judgment แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะราชินีเหรียญนะคะไพ่พลังงานอัศวินดาบไพ่ดาบธาตุลมขึ้นมาเนี่ย นะคะแน่นอนพลังงานไพ่ใบนี้อาจจะมองว่าอารมณ์ ร้อนความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้ดังใจ หงุดหงิด นะคะแบบอาจจะแบบโมโห ปน เขาเรียกว่าทั้งมีความรู้สึกแบบ อยากจะไปต่อกับอยากจะหยุดมันสองจิตสองใจอยู่ก็ได้นะในความสัมพันธ์ตอนนี้นะมีความรู้สึกว่า คือตัวชาวราศีกันเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นตัวเองนะคะไพ่ The World เนี่ยไพ่ราชินีเหรียญไงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีดีนะเป็นคนเก่ง perfect นะถ้าเป็นผู้หญิงก็ฉันก็โอเคอ่ะมีแต่คนเข้าหาทั้งนั้นแหละ มีแต่คนรักใคร่ฉันก็สวยฉันก็ดูดีหรือ ถ้าเป็นผู้ชายก็ดูเท่ดูหล่อดูเพียบพร้อม ทำไม คนที่เราชอบยังไม่ เขาเรียกว่า ไม่ตอบรับอะไรที่มันมากกว่านี้ทำไมไม่ ยกระดับให้มันมากกว่านี้อะไรประมาณนี้อยู่ก็ได้นะคะความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบ กักกักอะไรประมาณนี้อยู่นะคะหรือ มองมาไพ่ตำแหน่งปัญหาจะเป็น9ถ้วย Judgment หรือเขาอาจจะมีใครบางคน คนเก่าที่ยังคลาคาซังที่ยังไม่จบสักทีจนชาวราศีกันเริ่มจะหงุดหงิดและก็ไม่พอใจนะคะเพราะจริงๆแล้วชาวราศีกันนี้อยู่ภพอริของดวงเมืองดวงโลกก็จะเป็นค่อนข้างที่จะแบบเชื่อมั่นตัวเองนะเป็นสัญลักษณ์ของดาวพุธแต่เป็นพุธอริพุธที่ค่อนข้างบอกว่า พูดจาตรงอ่ะปากยังไง ใจยังไงก็ไปมันอย่างนั้นแหละอะไรประมาณนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะใน ชาวราศีกันย์ภพนี้นะอาจารย์มองนะทั้งหญิงและชายแหละเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงอยู่แล้ว นะคะแล้วก็ อาจจะมองว่า มีความรู้สึกว่าถ้ายังไม่เห็นการ พัฒนามากกว่านี้จะไม่รอแล้วก็ได้นะอาจารย์มองเนี่ยไพ่เดอะฟูอ่ะ ฉันมีดีผมมีดีอ่ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจถ้าให้โอกาสแล้วยังไม่มีอะไรดีขึ้นก็อาจจะ move on ออกมาเลยก็ได้นะคะเหมือนจะไม่แคร์แล้วก็ได้เนี่ยเป็นลักษณะของอยู่ในช่วงของอารมณ์ปั่นป่วน <laughs> นะคะปั่นป่วนแต่ก็ยังไม่กล้า ตัดสินใจที่แน่นอนแค่คิดนะถ้ามองภาพรวมทำไมถึงบอกงั้นที่มองว่าไม่ได้ไปถ้าเดอะฟูอยู่ไพ่ข้างบนก็ไม่แน่นะเป็นราชินีเหรียญอยู่ไง นะคะก็ยังรักอ่ะนะคะก็ยังรักอยู่ก็เลยก็ยังเหมือนกับยังยืนอยู่ตรงนี้แหละก็ยังไม่ได้ move on ไปจริงหรอกนะคะทั้งการชายหรือการหญิงหรือเพศที่3ก็ได้เนาะอาจารย์มองประมาณนี้ในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะที่เป็นอยู่และความรู้สึกของ ชาวราศีกันย์อยู่ณตอนนี้นะคะทีนี้เรามาดูฝ่ายคนรักของชาวกันบ้างนะคะ ขึ้นพลังงานธาตุลมเหมือนกันเลยนะเนี่ยนะสองดาบขึ้นมาหนึ่งไม้เท้า ไพ่ Justice ก็ธาตุลม ธาตุลมก็บอกว่า ลมแบบแปรปรวนนิดนึงล่ะค่ะแบบนี้นะคะมีไพ่ The Hermit มีไพ่7ไม้แล้วมีไพ่10ถ้วยอยู่ข้างบนนะอย่างน้อยก็10ถ้วยเป็นพลังงานที่ดีนะคะทีนี้เรามาดูว่าไพ่2ดาบนี่อาจจะมองว่า แล้วไพ่ Justice อ่ะเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ละเอียดรอบคอบนะคะเป็นคนทำอะไรแบบช้าๆเนิบนาบหรือเป็นคนที่ทำอะไรจะต้องแบบเขาเรียกว่า มันอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้อง แบบตกผลึก ของการตัดสินใจแล้วมันจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงแล้วเขาถึงจะพูดถึงจะบอกอะไรอะไรก็ตามที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันยัง ไม่ชัดเจน เป็นสิ่งที่เขายังไม่สามารถจัดการได้นะคะไพ่7ไม้กับ The Hermit เนี่ยเขายัง ปลดล็อกตัวเองไม่ได้ ยังที่จะรับผิดชอบยังที่จะต้องดูแลในสิ่งที่เป็นพันธะเก่าก็ได้หรือ เป็นสิ่งที่รับผิดชอบร่วมกันกับใครคนหนึ่งมาก่อนที่จะมาเจอชาวกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่พูดเพราะหนึ่งนะคะเขาเป็นคนที่ Justice เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเคารพตัวเขาเองนะเขาเคารพตัวเขาเองทุกคำพูดที่ออกจากปากเขาเนี่ย มันจะต้องศักดิ์สิทธิ์มันจะต้องเป็นจริงไม่ใช่พูดแล้วกลืนน้ำลายตัวเองอ่ะเขาไม่ทำ นะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าความสำเร็จอันจะเกิดขึ้นอ่ะมันก็คือมันจะต้องไปถึงจุด เนี่ยนะคะ10ถ้วยหนึ่งไม้เท้าคือจุดที่คุณกับเขาเนี่ย มีโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงใช้ชีวิตร่วมกัน หรือใครที่ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แล้วก็คือจะต้องเหมือนกับ เคลียร์ทุกอย่างอะนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ใครต้องรับรู้สังคมต้องรับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเขาคิดไปถึงระดับนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่หลุดออกจากปากเขาเนี่ย คุณต้อง เชื่อใจเขาได้เลยว่า ไม่มีการพลิกลิ้น นะคะประมาณนั้นนะถ้ามองนะคือเขายังมองว่า เขายังเลือกคุณอยู่นะคะเขายังเลือกคุณอยู่แค่ขอเวลา เคลียร์ขอเวลาจัดการในบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องทำอยู่เนี่ยอาจารย์มองประมาณนี้นะคะสำหรับคนรักของชาวราศีกันย์นะคะโอเคเรามาดูไพ่สรุปก็ได้ค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะจะเป็นยังไงกันต่อนะคะที่อาจารย์แปลไป ตะกี้นะใครที่มีพลังงานตรงก็ดูได้นะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ตรงในสิ่งที่อาจารย์แปลไพ่ก็ ดูเป็นเรื่องเหมือนผ่อนคลายก็ได้ค่ะเป็น เหมือนเป็นเขาเรียกว่า เป็น story ดึงก็ได้นะคะ ก็จะทำให้เรา ฟังเพลินๆก็ได้นะคะ โอเคเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ ได้ไพ่ The Tower 4ถ้วย 6ถ้วย Chariot Devil อาจารย์ต้องเคลียร์หลังไพ่แล้วล่ะ ดูนะคะ โอเค1ดาบค่ะ ไพ่ Tower กับ4ถ้วยแน่นอนนะอาจจะมีปัญหาการปะทะการ ขัดแย้งการใช้อารมณ์การใช้คำพูดนี่ต้องระวังให้มากนะในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะ นะคะแต่ถ้าคุณระมัดระวังถ้าคุณ Devil นี่ก็เป็นพลังงานของ King Devil เนี่ยเป็นไพ่ประจำราศีมังกรเนาะ ดาวเสาร์ด้วยก็จะเป็นคนที่ค่อนจริงจังหนักแน่นทำอะไรก็ นะคะ ดาวเสาร์ก็รู้อยู่แล้วว่าทำอะไรทุ่มเทและต้องได้และต้องใช่อะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นลักษณะไพ่ที่ขึ้นอย่างเงี้ย มี Tower ลักษณะของดาวอังคารพลังงานธาตุลมระเบิด <laughs> ระเบิดเวลาชัดๆเลยนะไพ่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้มาก นะคะอันจะเกิดขึ้นในแง่ของการใช้คำพูดที่ไม่ถนอมไม่ รักษาน้ำใจกันเกิดขึ้นได้นะคะแต่อย่างน้อยที่มองเห็นไพ่ขี้คายก็จะมีไพ่6ถ้วย Chariot นี่แหละค่ะแล้วก็หลังไพ่ที่เป็น1ดาบก็ยังมองในความหมายที่ดีขึ้นได้นะคะแค่เราต้องควบคุมอารมณ์เนี่ยเห็นไหมคะ ไพ่ธาตุลม2ใบตัวเขาเป็น2ดาบคุณเป็นอัศวินดาบเนี่ยคืออาจจะบอกว่าขิงก็ราคาก็แรงก็ได้ใช่ไหมคะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไพ่6ถ้วยเนี่ย อะไรที่จะมาดับพลังงานพวกนี้ได้ธาตุน้ำ <laughs> ธาตุน้ำความเย็นนะคะความเย็นค่ะความเย็นกรกฎก็ธาตุน้ำชาริออตคือไพ่ ประจำราศีกรกฎนะคะเพราะฉะนั้นเป็นพลังงานธาตุน้ำ2ใบไพ่6ถ้วย นะคะก็จะมาดับอารมณ์ที่ หุนหันพลันแล่นอารมณ์ร้อนเนี่ยให้มันคลี่คลายลงไปให้มีเหตุมีผล นะคะ ให้มีเหตุมีผลแล้วก็1ดาบเนี่ยนะคะ1ดาบไม่ได้แปลเสียนะอาจารย์มองถึงความสำเร็จความเชื่อมั่นเกิดขึ้นได้ นะคะปลายดาบที่มีมงกุฎดอกไม้สวมอยู่ที่ปลายดาบนะ คือชัยชนะความเชื่อมั่นความศรัทธา ที่ยังให้เกียรติซึ่งกันและกัน ตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะนะคะ ไปถึงจุดที่พวกคุณมีเป้าหมายร่วมกันได้ นะคะที่ปลายดาบเนี่ยเห็นไหมคือความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะขอแค่อย่าให้เกิดพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นในสิ่งที่อาจารย์แปลมันไม่จำเป็นต้อง เกิดก็ได้ถ้าเราควบคุมนะคะถ้าเราควบคุมมันก็ไม่เกิดนะคะแต่ถ้าเราปล่อยให้มัน ไปตามอารมณ์ของตัวเองไม่ควบคุมตัวเองอันนั้นนะพังเหมือน Tower ได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็จะแปลประมาณนี้นะคะโอเคค่ะมาดูไพ่คำแนะนำจากไพ่ Romance Angel นะคะ ขอไพ่คำแนะนำให้ชาวราศีกันย์2ใบนะคะ เป็นไพ่ Let your friend help you แล้วก็ separation นะคะ ไพ่ก็อาจจะแปลในแง่ของการ มีปัญหาอะไรให้คุยปรึกษากับคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราเจอปัญหาบางทีเนี่ย ผงเข้าตาตัวเองอะ่ะบางทีมันแก้ไม่ได้นะคะอาจจะปรึกษา นักพยากรณ์ที่ ชาวราศีกันย์ไว้วางใจ นะคะช่องไหนก็ได้แล้วแต่นะคะก็ปรึกษาไปนะคะในปัญหาที่เป็นอยู่ความสัมพันธ์เนี่ย separation เนี่ยเฮ้ยมันจะต้องแยกจากกันจริงๆเหรอเราจะต้องพัดพรากกันอะไรคุณก็ปรึกษาไปได้นะคะซึ่ง จะช่วยเหมือนผ่อนคลายคลี่คลายปัญหาคุณได้ทำให้คุณ ใจเย็นลงทำให้คุณเข้าใจเหตุและผล การฟังความคิดคนอื่นนะการรับฟังนี่เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะเป็นสิ่งที่จะมาปรับ หลายๆอย่างในมุมมองความคิดของคนเราไม่เหมือนกันนะคะการได้หลายๆความคิด ก็จะทำให้เราเข้าใจอะไรหลายอย่าง ในสิ่งที่ คนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะพอเราได้หลายความคิด เข้ามาเนี่ยเราจะทำให้เราเข้าใจในแง่มุมมองการใช้ชีวิตรัก ความรักที่มันแตกต่างจากความรู้สึกและความคิดของเราได้ซึ่งก็นำมาเป็นไกด์ไลน์ชีวิตได้นั่นเองนะคะอาจารย์แปลจากความหมายนะไพ่ได้ประมาณนี้ก็ ขอให้ชาวราศีกันย์ จงแบบ แก้ไขสถานการณ์อะไรที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้นแล้วมีความสุขในความรักความสัมพันธ์ ทุกท่านก็ขอให้แบบมีความสุขนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นชาวราศีกันย์หรือชาวราศีไหนก็ได้นะคะที่เข้ามาฟัง ก็ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ